In a big way.
Okereke. Okereke! Oh my goodness me! Just like
Another.
Wayward corner, Dzeko, brilliant save, Carnesecchi and Lautaro on cue. Çalhanoğlu. Dzeko. Here's Lautaro Martinez.
สวัสดีครับอยู่กับผมและทีมงานคุยก่อนเตะนะครับสำหรับ part นี้นะครับเราจะมาคุยก่อนเตะในศึกฟุตบอลโคปาอิตาเลียนคัพประจำวันที่ 31 เดือนมกราคมปี 2566 นะครับก็จะเป็นการแข่งขันระหว่างคู่อินเตอร์มิลานพบกับทางด้านอตาลันตานะครับสำหรับคู่นี้ก็จะแข่งขันกันในเวลาตี 3ตรง ส่วนสนามที่ใช้การแข่งขันนะครับก็คือสนามกีฬาซานซิโร่นะครับ สถิติการพบกัน 6 นัดหลังสุดนะครับก็เป็นทางด้านอินเตอร์มิลานนะครับที่ชนะไปถึง 3 นัดนะครับแล้วก็เสมอกันอยู่ที่ 3 นัดนะครับ อัปเดตความพร้อมของทั้ง 2 ทีมในเกมนี้นะครับทางด้านเจ้าบ้านอินเตอร์มิลานนะครับของกุนซือซิโมเน่อินชากี้ตอนนี้นะครับทีมก็อยู่อันดับที่ 2 ของตารางเซเรียอาอิตาลีนะครับลงเตะไปแล้วทั้งหมดอยู่ที่ 20 นัด ชนะไป 13 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ 6 นะครับมีอยู่ 40 คะแนนนะครับส่วนผลงานการลงเล่นนัดล่าสุดก็เพิ่งบุกไปเอาชนะทางด้านเคโมเนเซ่นะครับไปด้วยสกอร์ 2-1 ในรายการลีกล่าสุด ทำให้ตอนนี้นะครับ 5 เกมหลังสุดชนะไป 4 แล้วก็แพ้ 1 นะครับส่วนทางด้านความพร้อมของทีมในเกมนี้นะครับก็จะไม่สามารถใช้งานอเล็กนิโคลาเตเลสกับดานเบิร์ตเฮนริเก้แล้วก็มาเชโลโบโชวิช ระบบการจัดทัพในค่ำคืนนี้นะครับก็คาดว่าจะมาในระบบ 3-5-2 นะครับโดยตำแหน่งผู้รักษาประตูนะครับก็จะเป็นอองเดียโอนาน่านะครับลงทำหน้าที่เฝ้าเสา แล้วในขณะที่แนวรับนะครับก็จะเป็นอเล็กซานโดบัสโตนีกับสเตฟานเดฟายและก็มัสเตโอดาเนียลงทำหน้าที่ ส่วนทางด้านโรบินโกเซนกับเฮนริกมาคิตายาน แล้วก็คริสเตียนอัตรานีแล้วก็นิโคโรบาเลล่านะครับและคนสุดท้ายคือแดนเชลโดฟีลงทำหน้าที่คอยประสานงานร่วมกันอยู่ในแดนกลาง แล้วก็จะใช้เราตาโรมาติเนสกับโคคีนกอเลอานะครับลงยืนเป็น 2 คู่หน้าคอยหาจังหวะจบสกอร์ ส่วนทางด้านทีมเยือนนะครับอตาลันตาของกุนซือจานปิเอโรกัสเปรินีนะครับตอนนี้ทีมก็อยู่อันดับที่ 4 ของตารางเซเรียอาอิตาลีนะครับลงเตะไปแล้วทั้งหมดอยู่ที่ 20 นัดชนะไป 11 นะครับเสมอ 5 แล้วก็แพ้ 4 มีอยู่ 38 คะแนนนะครับส่วนผลงานการลงเล่นนัดล่าสุดก็เพิ่งเปิดบ้านเอาชนะทางด้านซามโดเรียไปด้วยสกอร์ 2-0 ในรายการลีกล่าสุดนะครับ ส่วนผลงานเกม 5 นัดหลังสุดนะครับก็ชนะไป 4 แล้วก็เสมอ 1 ส่วนทางด้านความพร้อมของทีมในเกมนี้นะครับก็จะไม่สามารถใช้งานทางด้านดาวิเดสปาคอสตานะครับกับโฮเซ่รุยพาโรมิโนนะครับ ระบบการจัดทัพในค่ำคืนนี้ก็คาดว่าจะมาในระบบ 3-4-1-2 นะครับโดยตำแหน่งผู้รักษาประตูก็จะเป็นฮวนมุสโซนะครับลงทำหน้าที่เฝ้าเสา แล้วในขณะที่แนวรับนะครับก็จะเป็นจอร์โจสคาวินีกับเมลี่เดมิลัสแล้วก็ราฟาเอลโตลอยลงทำหน้าที่ ส่วนทางด้านโยอาคิมเมเล่กับเทิร์นฮุบไมเนอร์แล้วก็มาเชนเดรอยแล้วก็ฮันฮาเตบัวนะครับลงยืนคอยประสานงานร่วมกันอยู่ในแดนกลาง และในขณะที่แนวรุกนะครับก็จะเป็นมาริโอปาชลิสแล้วก็จะใช้ดูวันซาปาต้ากับอเดโบลาคุมมันนะครับลงยืนเป็น2คู่หน้าคอยหาจังหวะจบสกอร์ สำหรับทัศนคติในเกมนี้นะครับสำหรับเกมนี้นะครับก็ยังหวังเข้ารอบต่อไปกันทั้งคู่นะครับและเอาตามจริงนะครับก็มีศักยภาพนะครับพอที่จะลุ้นแชมป์เหมือนกันนะครับแต่เรื่องชื่อชั้นนะครับแล้วก็ประวัติเก่าๆนะครับทางด้านอินเตอร์มิลานก็จะเป็นแชมป์มาหลายสมัยแต่ทางด้านอตาลันต้านะครับก็ยังมีการพัฒนาทีมนะครับเข้าชนยักษ์ใหญ่ของประเทศแบบไม่เป็นรองนะครับเวลานี้นะครับผลงานทางด้านเจ้าบ้านนะครับก็เล่นได้ตามมาตรฐานของตัวเองในขณะที่ผู้มาเยือนนะครับก็แพ้ยากเสียด้วยในช่วงนี้นะครับดูทรงแล้วนะครับสูสีกันแน่นอนกับเรทราคานะครับที่เปิดไม้ทางด้านอินเตอร์มิลานนะครับต่อที่ครึ่งควบลูกแนะนำนะครับให้อยู่รองทางด้านอตาลันต้าดีกว่าแม้ว่าทางด้านอินเตอร์นะครับจะได้เปรียบในฐานะเจ้าบ้านแต่เจอกันในระยะหลังนะครับทางด้านอตาลันต้านะครับก็ยังยันเสมอกับพวกเขาได้ค่อนข้างบ่อยนะครับในซีซั่นนี้นะครับทางด้านอินเตอร์มิลานนะครับก็เพิ่งบุกไปเอาชนะได้เพียงแค่2ครั้งถ้าจะตามลุ้นกันในบ้านในวันนี้นะครับก็คงพอไหวแต่10เกมหลังสุดนะครับของทางด้านอตาลันต้านะครับก็แพ้มาแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับวันนี้นะครับจึงเชื่อมือทางด้านทีมเยือนนะครับน่าจะยันเสมอได้ถึง90นาทีนะครับสำหรับราคาบอลที่เปิดมาอย่างเป็นทางการก็เป็นทางด้านอินเตอร์มิลานนะครับต่อที่ครึ่งควบลูกสำหรับคู่นี้นะครับฟันธงรองทางด้านอตาลันต้านะครับเสมอกัน1-1ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคุยก่อนเตะในศึกฟุตบอลโคปาอิตาเลียนคัพนะครับก็จะเป็นการแข่งขันระหว่างคู่อินเตอร์มิลานพบกับทางด้านอตาลันต้านะครับสำหรับคู่นี้ก็จะแข่งขันกันในเวลาตี 3ตรงถ้าหากผิดพลาดประการใดยังไงก็ขออภัยทุกท่านไว้มาณที่นี้ด้วยนะครับหรือถ้าหากฟังแล้วชอบใจยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานคุยก่อนเตะด้วยนะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่สำหรับ part ต่อไปนะครับว่าเราจะมาคุยก่อนเตะในคู่ไหนกันบ้างสำหรับ part นี้กับผมและทีมงานคุยก่อนเตะก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม